ปูนะคะ เนื้อปูเนี่ย เราจะใช้แบบเนื้อปูม้าแกะเลยนะคะ เนี่ย300 กรัม แต่ว่าเราจะใช้100 กรัมนะคะ ข้าวสวย1ถ้วยตามชอบนะคะ ไข่ไก่มันเป็นฟองเล็กนะคะ ดิฉันใช้2ฟอง แล้วก็หอมใหญ่แครอทแล้วก็ต้นหอมนะคะ ผักชีไว้โรยหน้าก็ได้นะคะ เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะนะคะ ก็จะมี น้ำตาลพริกไทยเกลือแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้เราทำตามเชฟนะคะอันนี้เป็นสูตรของเมืองทองที่จะมีซีอิ๊วขาวเพิ่มมาอีกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำตามเชฟเขาก็จะใส่แค่น้ำปลา เอ้ยขออภัยค่ะเขาก็จะใส่แค่น้ำตาลกับเกลือแล้วก็พริกไทยเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราจะเอาไว้ทำพริกน้ำปลาค่ะ กระเทียมพริกแล้วก็มะนาวนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ไม่ต้องมาก ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ เราก็จะผัดไข่ไปเรื่อยๆนะคะจนไข่สุก แล้วเราก็จะใส่เนื้อปูลงไปนะคะ เนื้อปูเราใช้1 ขีด ปูนี้เราเอาไปนึ่งผ่านความร้อนให้ หอมเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่แครอทนะคะ แครอทแล้วก็หอมใหญ่ ที่เราหั่นเอาไว้แล้ว เพิ่มความหอม ไม่ต้องไปคนเขาแรงนะคะเดี๋ยวเนื้อปูเขาจะเละนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ข้าวลงไปเลยนะคะ ข้าวนี้เราก็ใช้ข้าวเย็นนะคะ ผัดไปนะคะจน เข้ากันดี ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ผัดไปจน แห้งนะคะ ข้าวก็จะมีกระเด็นแล้วนะคะเนี่ยเต้นแล้วนะคะ ข้าวก็จะเต้นระบำแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงเครื่องปรุงเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลนะคะ พริกไทยนะคะพริกไทยใส่เยอะๆได้ ใส่น้ำตาลอีกประมาณครึ่งช้อนชานะคะ หอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ใส่หอมลงไปนะคะหอมซอย เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ มาจัดใส่จานกันเลยนะคะ มาค่ะ ข้าวผัดปูนะคะข้าวผัดปูของเรานี่ สุดยอด เราทำตามเชฟนะคะ หอมมากๆนะคะ แล้วเราก็จะ ผักชีโรยหน้านิดนึง น้ำพริกพริกน้ำปลาของเรานะคะเดี๋ยวดูกันใกล้ๆเป็นไงล่ะ พริกน้ำปลาเราเป็นไงล่ะ เวลาเราไปสั่งเขานะคะ ถ้าจานนี้นะคะ ไม่ต่ำกว่า180แน่นอนค่ะ เพราะว่า ไม่ใช่180ด้วยนะ เนื้อปูก็จะไม่เยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่านี้เนื้อปูเราใช้อยู่ที่1ขีดนะคะ เนื้อปู1ขีดเลย เพราะฉะนั้นเราซื้อมา650ได้3ขีด ตกเท่าไหร่อ่ะ นะคะ ก็200กว่าบาทนะ แล้วก็ข้าวกับไข่อีกนิดหน่อยก็ประมาณอาจารย์นี้อาตีไปซะ250นะคะ หอม ปูเน้นๆ อร่อยมากมายนะคะ พริกน้ำปลานะคะพริกน้ำปลาของเรานะคะ นี่ เอาให้จับใจไปเลย พริกน้ำปลาเราก็ ทำง่ายๆนะคะทำ พริก กระเทียมน้ำปลาน้ำตาลมะนาวจบเลยนะคะผงชูรสไม่ต้องเด้อใช้น้ำปลายี่ห้อดีๆหน่อย มันเข้ากันดีจริงๆค่ะเพื่อนๆ คำใหญ่ๆเลย อร่อยมากเลยค่ะอร่อยจริงๆเราไม่สามารถที่จะไปกินร้านไหนได้เลยนะคะนอกจากเราทำเอง เพราะว่ามันแพงค่ะเพราะว่า แล้วก็ไม่มีร้านอาหารไหนที่เขากล้าขายนะคะ ถ้าเป็นร้านใหญ่ๆเนี่ยค่ะเนื้อปูแบบนี้นะคะ แพงมากกินไม่ได้จะได้เงินแต่เราซื้อกินเอง อร่อยจริงๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เก็บกักตัวนะคะเพื่อนๆเนาะ เราก็ทำอาหารกินอยู่ที่บ้านเนาะโควิด กินร้อนช้อนกลางล้างมือ พริกน้ำปลาเราก็ ช้อนกลางจ้า คือมันไม่เค็มนะคะเพื่อนๆเนาะมันไม่เค็ม มะนาวเราใส่เป็นลูกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะกินได้ เยอะๆได้นะคะพร้อมกับพริกพร้อมกับกระเทียม กระเทียมมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆต้านโควิด ได้ด้วยเด้อ แก้หวัดต่างๆนะคะแล้วก็สร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเรานะคะ แซ่บอีหลีอีหลอแซ่บกระเดือกกระดอ อย่าลืมพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นไข่เจียวปูฟูเน้นๆ บ๊ายบายค่ะ